พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ออกไปจับปลา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับทุกทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังรายการนี้และก็ระลึกถึงพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ในการดูแลเด็กๆในโครงการนะครับท่านก็ได้ถวายทรัพย์เข้าสู่โครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์และท่านก็ได้ส่งข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวชภัณฑ์ต่างๆในการดูแลเหตุการณ์ดูแลชีวิตในช่วงโควิดที่กำลังระบาดอยู่ในเวลานี้ท่านได้มีจิตใจเมตตาถวายทรัพย์และส่งมาอย่างต่อเนื่องนะครับขอบำเหน็จพระพรของพระเจ้าจงเป็นของทุกทุกท่านที่ได้ระลึกถึงพันธกิจนี้และมีส่วนสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะครับ คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันในวันนี้นะครับก็เป็นพระกิตติคุณยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดครับซึ่งเราจะมาศึกษาด้วยกันในเหตุการณ์ที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงปรากฏแก่สาวกของพระองค์ครั้งที่สามนะครับซึ่งในคราวนี้ ชื่อเรื่องของพระคริสตคัมภีร์บทนี้ในพระคัมภีร์ได้ตั้งชื่อหัวเรื่องของตอนนี้ว่าการทรงปรากฏแก่สาวกเจ็ดคน เราจะมาอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้ด้วยกันนะครับ พระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบสี่ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ต่อมาพระเยซูทรงสำแดงพระองค์แก่พวกสาวกอีกครั้งหนึ่งที่ทะเลทิเบเรียส พระองค์ทรงสำแดงพระองค์อย่างนี้คือซีโมนเปโตร โทมัสที่เรียกว่าดิดูโมส นาธานาเอลชาวบ้านคานาแคว้นกาลิลี บุตรทั้งสองของเซเบดีและสาวกของพระองค์อีกสองคนกำลังอยู่ด้วยกัน ซีโมนเปโตรบอกพวกเขาว่า ข้าจะไปจับปลา พวกเขาจึงพูดกับซีโมนว่าเราจะไปด้วย แล้วพวกเขาก็ออกไปลงเรือ แต่คืนนั้นเขาจับปลาไม่ได้เลย เมื่อถึงรุ่งเช้าพระเยซูทรงยืนอยู่ที่ฝั่ง แต่พวกสาวกไม่รู้ว่าเป็นพระเยซู พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า ลูกเอ๋ยยังไม่ได้ปลาหรือ เขาตอบว่ายัง พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงทอดอวนลงทางด้านขวาเรือแล้วจะได้ปลามาบ้าง เขาจึงทอดอวนลงและได้ปลาจำนวนมากจนลากอวนขึ้นไม่ไหว สาวกคนที่พระเยซูทรงรักบอกเปโตรว่า เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเปโตรได้ยินว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาก็หยิบเสื้อมาสวมเพราะถอดเสื้อและตัวเปล่าอยู่ แล้วก็กระโดดลงทะเล แต่สาวกคนอื่นๆนั้น นั่งเรือมาและลากอวนที่ติดปลาเต็มนั้นมาด้วย เพราะเขาอยู่ห่างจากฝั่งไม่มากนัก ไกลประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น เมื่อพวกเขาขึ้นมาบนฝั่งก็เห็นถ่านติดไฟอยู่มีปลาวางอยู่ข้างบนและมีขนมปัง พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เอาปลาที่เพิ่งจับได้มาบ้าง ซีโมนเปโตรจึงลงไปในเรือแล้วลากอวนขึ้นฝั่ง อวนนั้นเต็มไปด้วยปลาตัวใหญ่ๆมีหนึ่งร้อยห้าสิบสามตัว แม้จะมีมากขนาดนั้นอวนก็ไม่ขาด พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า มารับประทานอาหารกันเถิด พวกสาวกไม่มีใครกล้าถามพระองค์ว่าท่านเป็นใคร เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูทรงเข้ามาหยิบขนมปังแจกให้พวกเขาและทรงหยิบปลาแจกด้วย นี่เป็นครั้งที่สามที่พระเยซูทรงสำแดงพระองค์แก่พวกสาวกหลังจากที่พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากตายแล้ว คุณผู้ฟังครับในพระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดนี้เป็นบทสุดท้ายของพระธรรมยอห์นนะครับ ท่านได้นำเสนอการพบกันครั้งที่สามของพระเยซูกับสาวกของพระองค์บางคน ก่อนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่บนภูเขามะกอกเทศ ซึ่งในบทนี้เน้นเรื่องการรักพระองค์การปรนนิบัติพระองค์และการติดตามพระองค์นะครับแต่ว่าในช่วงตอนต้นของพระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงปรากฏสำแดงตัวของพระองค์แก่สาวกของพระองค์จำนวนเจ็ดคนซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทะเลทิเบเรียสหรือทะเลกาลิลีนั่นเองครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ บันทึกเอาไว้ว่าเป็นเหตุการณ์ภายหลังจากเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนและการที่พระองค์ทรงสำแดงพระองค์หลายครั้งแก่สาวกที่ในห้องชั้นบนนั้นนะครับ การทรงสำแดงของพระองค์ในช่วงเวลาสี่สิบวันของพระองค์นั้นมีการบันทึกการที่พระองค์สำแดงพระองค์แก่สาวกของพระองค์เพียงสิบครั้งเท่านั้นนะครับที่พระองค์ปรากฏตัวให้กับสาวกของพระองค์แต่ว่าในช่วงเวลาอื่นๆนั้นไม่มีใครทราบว่าพระองค์กระทำพันธกิจของพระองค์ที่ไหนอย่างไรไม่ได้มีการบันทึกและไม่มีการพูดถึงเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นแต่ทั้งหมดเป็นช่วงเวลาสี่สิบวันมีการบันทึกว่าพระองค์ได้ปรากฏสำแดงพระองค์เพียงแค่สิบครั้งกับสาวกของพระองค์นะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ในตอนนี้ในยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดตอนต้นข้อหนึ่งข้อสองได้บันทึกที่ยอห์นบรรยายว่ามีสาวกทั้งหมดเจ็ดคนอยู่ที่ทะเลสาบกาลิลีคือบุตรชายทั้งสองของเซเบดีก็คือยากอบและยอห์นนั่นเองนะครับและรวมสาวกของพระองค์คนอื่นๆและในพระคัมภีร์ก็ไม่ได้บันทึก เพียงแค่กล่าวอ้างว่ามีสาวกอีกสองคนของพระองค์ที่นั่นไม่มีใครรู้ว่าสองคนนั้นชื่ออะไรนะครับ คุณผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่น่าสนใจในยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสามที่เป็นคำพูดของเปโตรนะครับเมื่อสาวกมาอยู่ร่วมกันที่นั่นแล้ว ซีโมนเปโตรได้พูดออกมาอย่างนี้ว่าข้าจะไปจับปลา คนทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันก็บอกว่าเราจะไปด้วย เขาก็ออกไปลงเรือไปแต่ว่าคืนนั้นทั้งคืนเนี่ยจับปลาอะไรไม่ได้เลย คุณผู้ฟังครับ เราย้อนไปนิดหนึ่งว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นสาวกของพระเยซูอาชีพหลัก ของเปโตรก็คือเขาเป็นชาวประมง หาเลี้ยงชีพโดยการจับปลาในทะเลสาบแห่งนี้นะครับทะเลกาลิลี และคราวนี้เมื่อผู้นำของท่านที่ท่านไปติดตามไปรับใช้ไปเรียนรู้นั้นได้สิ้นพระชนและทรงฟื้นคืนพระชน แน่นอนว่าสาวกทุกคนได้กระจัดกระจายนะครับตั้งแต่วันแรกที่พระเยซูถูกจับแล้ว สาวกทุกคนต่างก็ไปตามทางของตัวเองนะครับหลายคนก็กลับไปประกอบอาชีพหลายคนก็ไปแสวงหาว่าจะทำอะไรต่อดีนะครับหรือบางคนก็กำลังหนีกำลังแตกตื่นอยู่นะครับยังหาจุดที่จะลงไม่ได้ แต่ว่าเหตุผลที่พวกเขาได้กลับมายังแคว้นกาลิลีมารวมตัวกันในบริเวณนั้นก็เพราะว่ามีเหตุผลอย่างนี้ก็คือประการแรกเพราะพวกเขาได้รับพระบัญชาให้ไปที่นั่น ตามที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อสามสิบสองที่ได้บันทึกว่า แต่หลังจากพระเจ้าทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาแล้วเราจะไปยังแคว้นกาลิลีก่อนพวกท่าน และในอีกตอนหนึ่งนะครับพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่เจ็ดได้กล่าวว่า แล้วจงรีบไปบอกสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและพระองค์เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีก่อนท่าน พวกท่านจะเห็นพระองค์ที่นั่น นี่แน่เราบอกพวกท่านแล้ว นี่คือเหตุผลประการหนึ่งที่สำคัญว่าทำไมพวกเขาจึงกลับไปที่แคว้นกาลิลีเพราะพระเยซูได้ตรัสเอาไว้ได้สั่งพวกเขาเอาไว้นะครับและอีกเหตุผลประการหนึ่งนั้นก็คือที่กาลิลีเป็นบ้านเกิดเมืองนอนเป็นสถานที่ที่พวกเขาคุ้นเคยเติบโตที่นั่นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านั้นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้ว่าพวกเขารู้ว่าเขาจะทำอะไรอาชีพการงานอยู่ที่นั่นเขาก็รู้จักว่าจะเอาชีวิตรอดอย่างไรดังนั้นเขาจึงไปรวมตัวกันที่กาลิลีนะครับซึ่งแน่นอนว่าเปโตรเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นมืออาชีพดังนั้นท่านจึงเอ่ยขึ้นมาเลยว่าข้าจะไปจับปลา การที่เปโตรจะไปจับปลาที่นี่ไม่ใช่ในความรู้สึกของการผ่อนคลายเหมือนหลายคนไปตกปลาไปออกทริปไปล่าปลาอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่านี่เป็นการตกปลาเพื่อทำมาหากินเพื่อทำมาหาเลี้ยงชีพแต่ว่าพวกเขาทำงานที่เขาถนัดนั้นไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับในพระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้เขาทอดอวนหาปลาทั้งคืนพอรุ่งสางพวกเขาก็จับปลาไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับ แต่เมื่อถึงตอนรุ่งสางแล้วเป็นเวลาที่ไม่ใช่เวลาหาปลาซึ่งแน่นอนว่าชาวประมงเนี่ยจะรู้ว่าเวลานั้นหาปลาไม่ได้เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเวลาของปลาที่จะกลับที่จะไม่หากินที่จะไปอยู่ในที่อื่นที่ไกลที่น้ำลึกซึ่งไม่สามารถที่จะจับปลาได้ในช่วงเวลานั้นนะครับแต่เมื่อเขาเห็นพระเยซูซึ่งตอนนั้นสาวกไม่รู้ไม่รู้จักรู้เพียงแค่ว่ามีผู้ชายมีสันฐานของคนคนหนึ่งยืนอยู่ชายฝั่งตรงนั้นนะครับเห็นเป็นเงาเงาลางๆเพราะว่ายังเป็นตอนรุ่งสางพระเยซูถามพวกเขาว่า ลูกเอ๋ยยังไม่ได้ปลาหรือเขาตอบว่ายัง คุณผู้ฟังครับในพระคำของพระเจ้าตอนอื่นจากภาษาเดิมมีการแปลตีความหมายหลายมุมมองว่าพระองค์ถามพวกเขาว่ามีอะไรกินไหมมีอาหารกินไหมหรือกินข้าวเช้าหรือยังอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูถามพวกเขาแต่พวกเขาตอบว่ายังคือไม่มีอะไรกินยังไม่มีปลาสักตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังครับแต่ว่าพระเยซูเมื่อรู้ว่าเขายังไม่ได้ปลาพระองค์จึงตรัสกับเขาว่าจงทอดอวนลงทางด้านขวาเรือเถิดแล้วจะได้ปลาบ้าง แน่นอนว่าชาวประมงมืออาชีพก็คงจะคิดแปลกใจสงสัยว่าเป็นใครทำไมถึงมาบอกให้เราจับปลาตรงนี้ซึ่งเราหามาจากแหล่งที่น่าจะได้โดยสมมุติฐานตามที่เราเข้าใจไม่ได้สักตัวแต่ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ด้านขวามือซ้ายมือมันจะเกี่ยวอะไรก็แต่เขาก็ทำตามนะครับเขาก็ได้ปลาเป็นอันมากจนลากอวนขึ้นไม่ไหว คุณผู้ฟังครับบางครั้งเรื่องราวตรรกะเหตุผลมุมมองของเราในเรื่องราวต่างๆในการดำเนินชีวิตในการติดตามรับใช้พระเจ้าหรือในความเชื่อของเรานั้นไม่สามารถที่จะใช้ตรรกะของเราในการตัดสินใจอะไรต่างๆได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อนี้มันขึ้นอยู่กับจิตใจขึ้นอยู่กับความเชื่อที่อยู่ภายในของเราความสัมพันธ์ที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าเราเชื่อพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจไว้วางใจในพระองค์ให้เกียรติแด่พระองค์ในพระดำรัสของพระองค์นั้นแน่นอนว่าทุกสิ่งจะเป็นไปได้นะครับพระเจ้าไม่ได้มองว่าเราพร้อมหรือไม่พร้อมพระเจ้าไม่ได้มองว่าตรงนี้ใช่หรือไม่ใช่แต่พระองค์มองว่าเมื่อพระองค์ตรัส ใจเราตอบสนองต่อพระดำรัสของพระองค์อย่างไรบ้างนะครับเหตุการณ์จากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้สาวกของพระองค์ก็เช่นเดียวกันครับแรกๆก็อาจจะยังสงสัยแต่ว่าเมื่อเขาเชื่อเริ่มต้นปฏิบัติตามความเชื่อที่พระเจ้าได้ทรงตรัสให้เขาและเขาปฏิบัติตามความเชื่อนั้นเขาก็ได้รับสิ่งที่เขากำลังหามาทั้งคืนสิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำได้พระเจ้าประทานให้กับเขาได้ปลามาหนึ่งร้อยห้าสิบสามตัวซึ่งเป็นเรื่องราวที่พระคัมภีร์ได้ระบุเอาไว้และก็บอกว่าเป็นปลาตัวใหญ่ๆไม่ใช่ปลาซิวปลาสร้อยอะไรเล็กๆน้อยๆแต่เป็นปลาตัวใหญ่ถึงขนาดว่าเขานับได้ทีละตัวทีละตัวได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามตัวคุณผู้ฟังครับนี่เป็นพระพรที่พระเจ้าให้ที่พระเจ้าได้ทรงอวยพรพวกเขาพระเจ้าป้องกันอวนของพวกเขาไม่ให้ขาดป้องกันทุกสิ่งให้กับพวกเขาแล้วพระเจ้าตอบสนองในชีวิตในความเป็นอยู่ของพวกเขาคือประทานปลาให้กับพวกเขาเป็นจำนวนมากและเป็นปลาตัวขนาดใหญ่ซึ่งเพียงพอในการที่จะใช้ในการดูแลชีวิตของพวกเขาได้เช่นเดียวกันนะครับหนุนใจพวกเราทั้งหลายว่าชีวิตของเราจะได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่แน่นอนถ้าเราเชื่อศรัทธา ใน องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายโดยเฉพาะเรื่องราววันคืนพระชนของพระเยซูการที่พระองค์มีชัยชนะเหนือความตายเหนืออำนาจของมารร้าย เราทั้งหลายผู้เชื่อในพระองค์ก็ได้รับชัยชนะนั้นด้วยจะไม่มีสิ่งเลวร้ายใดๆมาแตะต้องเราได้ถ้าเราเชื่อในพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจคุณผู้ฟังครับตรรกะเหตุผลของเราไม่สามารถช่วยเราได้แต่ความเชื่อในพระเจ้านั้น ช่วยเราได้และพระพรที่เราจะได้รับนั้นไม่ใช่เป็นปลาซิวปลาสร้อยพระพรที่เราจะได้รับนั้นเป็นปลาตัวใหญ่ๆที่เราสามารถนับได้มีความสำคัญต่อชีวิตของเราอย่างมากมายแน่นอนนะครับ คุณผู้ฟังครับและในช่วงนี้ผมจะนำบทสำรวจและใคร่ครวญพระวจนธรรมตอนนี้จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ การได้ทำซ้ำๆช่วยให้เรียนรู้ได้ดีขึ้น ภาพของเปโตรออกไปจับปลาเป็นภาพที่คุ้นมาก ผิดด้วยหรือที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆแทนที่จะเดินหน้าสู่ชีวิตใหม่อย่างกล้าหาญ มันอาจจะไม่ผิด เพราะว่าเหล่าสาวกได้รับคำสั่งให้รอ ดังนั้นการจับปลาเพื่อฆ่าเวลาระหว่างรอก็ดูสมเหตุสมผลดี คืนนั้นเป็นคืนที่น่าผิดหวังมากสำหรับพวกเขาเพราะเขาจับปลาไม่ได้เลย จากความผิดหวังตรงนี้พระเยซูได้ทรงพาพวกเขาย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น ทรงเตือนให้ระลึกถึงเป้าหมายของพวกเขาคือการออกไปจับคนแทนจับปลา ตัวเลขจำนวนปลาหนึ่งร้อยห้าสิบสามมีความสำคัญอะไรหรือไม่ มีผู้แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้มากมายแต่ไม่มีข้อใดน่าเชื่อถือมากเท่าใดนัก แม้ว่าตัวเลขนี้อาจจะมีความสำคัญอยู่แต่เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าสำคัญอย่างไร เรื่องที่สำคัญสำหรับเราก็คือเรารู้ว่าพวกเขาจับปลาได้จำนวนมากพอดูเลยทีเดียว และหลังจากนั้นพระเจ้าผู้เนรมิตสร้างโลกนี้ก็เป็นผู้ที่ลงมือเตรียมอาหารเช้าให้กับเพื่อนๆของพระองค์กินด้วยพระองค์เอง สิ่งนี้ย้ำเตือนเราว่าพระองค์ไม่ได้มาเพื่อให้เรารับใช้แต่มาเพื่อที่จะรับใช้เรา เป็นการยืนยันว่าพระวาทะทรงกำเนิดเป็นมนุษย์ พระเยซูจะมาพบเราในชีวิตทุกๆวันของเรา หากเราเปิดโอกาสให้พระองค์ เราจะจดจำพระองค์ได้จากสิ่งที่พระองค์กระทำเหมือนกับที่เหล่าสาวกจดจำพระองค์ได้หรือเหมือนกับสองคนที่เดินไปยังเมืองเอมมาอูดก็จำพระองค์ได้จากสิ่งที่พระองค์พูด ดังนั้นตลอดสัปดาห์นี้จึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายให้เราทบทวนพระดำรัสของพระองค์ประสบการณ์ที่เรามีจากการช่วยกู้ของพระองค์การที่พระองค์สำแดงพระพรของพระองค์สู่ชีวิตของเรานั้นมีอะไรบ้างถ้าพระองค์ตรัสเรากำชับเราให้ทรงกระทำสิ่งใดให้เราระลึกถึงและรีบลงมือปฏิบัติตามที่พระองค์สั่งเราให้เหมือนกับสาวกที่พระองค์สั่งเขาให้ทอดแหลงไปด้านขวาของเรือเขาก็ทำตามทันทีแล้วพวกเขาก็ได้รับการอวยพรอย่างมากมายชีวิตของเราก็จะได้รับการอวยพรอย่างมากมายด้วยเช่นเดียวกันถ้าเราตอบสนองพระดำรัสของพระองค์ในทันทีที่พระองค์ตรัส เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ดังทะเลเจอมรสุมแปรปรวน ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น ยามทุกเจียนตายดังคลื่นและลม ซัดพา ขาดคนคุ้มครองป้องกันพักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้ามองเราอยู่ พร้อมจะเชิดชูใจที่อ่อนแรงพระอา จงหันคืนสู่พระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวาให้พระเจ้านำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นค พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติใจในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติใจในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน โปรดเดินเคียงข้างฉัน